ฝากฟ้องคนนี้ด้วยเขาว่าแม่เป็นฆาตกรนะ นางแตงโมเผาจดหมายขู่ทำไมทำไมไม่แจ้งตำรวจน้าต่ายจัดต่อมีคนขึ้นเขาเวลาตีห้าจริง ความจริงเริ่มเปิดเผย งานนี้จะมีคนหนาวนะแต่ฝากอย่างนี้ค่ะ ลองทำกูดิฟ้องมาฟ้องกลับ สวัสดีค่ะ ช่อง MUDA KLAIBAAN เจซีของโฟวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกอีกแล้วเช่นเดิม เรื่องข่าวเด่นประเด็นร้อนยังคงอยู่ที่คดีน้องชมพู่ คดีบ้านกกอกคดีลุงพลป้าแตนวันนี้คดีเพิ่มขึ้นมาเป็นเริ่มจะมีคดีคนรอบๆข้างพี่น้องเขาฟ้องกันเอง มาดูรายละเอียดในคลิปกันเลยว่าใครจะฟ้องใครและใครจะฟ้องกลับใครนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นความรู้สึกที่มันหนักหน่วงหัวใจเหลือเกินของพี่น้องสองคน แสดงความคิดเห็นต่อนะอีกฝั่งหนึ่งนั่นคือฝั่งแม่ผู้สูญเสียนะคะ วันนี้น้าต่ายกับน้าแต่ออกมาพูดได้ ต้องบอกว่ากรีดหัวใจบุคคลเหลือเกินเพื่อนๆประชาชนเขาอยากรู้มาฟังกันหน่อยค่ะน้าต่ายบอกว่าที่มีคนมาบอกว่าแม่น้องผลไม้ขึ้นเขาตอนประมาณเวลาตีหนึ่งตีสองนะความจริงแล้วแม่น้องผลไม้ขึ้นเขาตอนตีห้าต่างหากเล่าแล้วทำไมน้าต่ายเอาเรื่องนี้มาพูด เพราะว่าคนที่พูดแกก็มโน มโนที่น้าต่ายมาพูดวันนี้คือน้าต่ายแกแปลกใจว่าทำไมแม่น้องผลไม้ถึงไม่โกรธคนที่ใส่ร้ายแม่น้องผลไม้ แล้วก็ฝากอีกว่าแม่น้องผลไม้ให้พี่ชายของคุณน่ะไปฟ้องคนที่หาว่าแม่น้องผลไม้เป็นฆาตกรด้วย เขาหาว่าแม่น้องผลไม้กับสามีเอาก้านมะยมตีลูกจนตาย อย่าลืมฟ้องคนที่กล่าวหาด้วย เขากล่าวหาว่าแม่เป็นฆาตกรนะ ถ้าแม่น้องผลไม้ไม่โกรธเขานี่แปลกเลยนะน้าต่ายว่าอย่างนั้นนะคะน้าต่ายถามว่าที่คนอื่นแม่น้องผลไม้ทำไมถึง ทำไมถึง ใจดีไปถอนบันทึกประจำวันได้ ถอนแจ้งความได้ งงใจจัง แกงงใจพี่สาวแกนะคะ ฝากเน้นอีกแล้วว่านะให้พี่ชายของแม่น้องผลไม้จัดหนักฟ้องคนที่ว่าแม่เป็นฆาตกรนะ คนที่ว่าแม่น้องเป็นฆาตกรเอาก้านมะยมตีลูกอะจัดให้หนักนะ เอ๊ะ หรือว่าแม่น้องผลไม้เห็นดีเห็นงามไปกับเขาน้าต่ายแกสงสัยแกบอกว่า แต่ว่าพอน้าแต่พูด โอ้โห แม่น้องผลไม้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย คนมาว่าตัวเองไม่โกรธ แต่พอพี่น้องว่าโกรธมาก น้าต่ายแกก็สงสัยหนักเข้าไป แกบอกว่ามันหมายความว่ายังไงอะช่วยตอบหน่อยนะคะ งงมาก พอน้าแต่พูดนี้แม่น้องผลไม้บอกว่าขอฟาดหน่อยเถอะ อดทนมานาน น้าต่ายแกก็สงสัยหนักอีกว่าอดทนอะไรมานานกับพี่น้องของตัวเอง เวลาพี่น้องพูดอะไรความจริงอดทนมานานเรื่องอะไร คนอื่นว่าเสียหายให้เจ็บปวดขนาดไหน ถอนฟ้องเฉยเลยนะน้าต่ายก็เตือนความทรงจำแม่น้องผลไม้ว่าอย่าลืมนะว่าพูดอะไรไว้ในไลฟ์สดนะคะ อันแรกเลยนะแม่น้องผลไม้นะ เคยบอกว่าจะเอาโลงเย็นให้น้าต่ายนะคะ จริงๆวันนั้นก็ทั้งแม่น้องผลไม้แล้วก็ทั้งทั้ง สามีแกนั่นแหละ แกบอกว่าจะเอาโลงเย็นให้น้าต่าย ถามน้าต่ายก็ถามกลับว่า คุณไตร่ตรองไว้ก่อนหรือเปล่า แกก็ถาม เอฟ ซี ต่ออีกนะน้าต่ายแกก็ถามความคิดเห็น เอฟ ซี ว่าแบบนี้เป็นคดีได้ไหมที่วันนั้นพูดในไลฟ์สดว่าจะเอาโลงเย็น จะเอาโลงเย็นให้น้าต่ายมันหมายความว่าอย่างไรน้าต่ายแกเรียนมาน้อย แกถามว่า เป็นการขู่ฆ่าหรือเปล่านะคะ อีกเรื่องก็คือมีการทวงหนี้ออกโลกออนไลน์ด้วยตรงนี้เขาทำกันได้หรือไม่ตรงนี้ตัวเจสีเองก็ไม่ทราบนะคะก็ฝาก เอฟ ซี แสดงความเห็นเข้ามาด้วยเป็นคำถามน้าต่ายแกอยากรู้ว่าการทวงหนี้ออนไลน์มันผิดกฎหมายหรือเปล่านั่นเองนะคะและมีของน้าแต่ประโยคที่แม่น้องผลไม้เคยบอกว่าถ้าฉันหายไปจะเอาบักนอนนานนั่นแหละก่อนเพื่อนเลยน้าต่ายถามว่ามันหมายความว่าอย่างไรนี่ไม่นี่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะแต่ว่ามันมีคลิปต่อเนื่องด้วย ทำไมน้าต่ายเพิ่งเอามาพูดตอนนี้ก็เพราะว่าตอนนั้นน้าต่ายแกบอกว่าแกไม่อยากจะมีเรื่อง อยากให้มันจบๆกันไปแล้วก็บอกว่าการเป็นคดีความเนี่ยมันไม่ดีแต่ว่าในเมื่อทางฝั่งแม่น้องผลไม้ได้มอบอำนาจเต็มตัวให้พี่ชายของเขาแล้วน้าต่ายกับน้าแต่ก็จะอาจจะต้องทำหน้าที่รักษาสิทธิ์ของตัวเองบ้างแกว่าอย่างนี้ เรื่องมีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของนางแตงโม น้าต่ายแกสงสัยว่าหนึ่งนางแตงโมขึ้นมาทำไมเวลาสองโมงเช้าคำถามนี้ยังไม่มีคำตอบนะคะน้าต่ายแกเคยถามไปรอบนึงแล้วเมื่อคลิปที่ผ่านมานะคะก็หวังว่าแม่น้องผลไม้จะมาตอบให้น้าต่ายแกนะคะสองนางแตงโมรู้ได้อย่างไรว่ารถแมคโครอยู่ตรงหลุมนั้นอยู่ตรงหลุมนี้นะคะสาม ฝากถามแม่น้องผลไม้ต่อว่าทำไมคุณถึงบังคับเพื่อนให้เห็นรถแมคโครพร้อมกันกับคนนะ คำถามที่สี่จากน้าต่ายนะมีจดหมายขู่ฆ่าขู่ทำร้ายนางแตงโมแต่ทุกคนหารู้ไม่ว่านางแตงโมอ่านหนังสือไม่ออกแล้วจะรู้จะรู้ได้อย่างไรว่าข้อความในจดหมายนั้นคือจดหมายขู่ฆ่าจดหมายขู่ทำร้ายร่างกาย ตรงนี้น้าต่ายแกบอกว่ายิ่งแปลกไปกว่านั้นคือนางแตงโมเผาจดหมายทิ้ง ตรงจุดนี้น้าต่ายแกถึงกับ อุทานออกมาเลยนะว่าอ้าว งงหนักมากน้าต่ายอึ้งจึงถามต่อว่านางแตงโมไปรู้อะไรมาหรือเปล่า แล้วทำไมนางแตงโมต้องเผาจดหมายทิ้ง นางแตงโมมีความลับอะไรหรือเปล่า ตอนนั้นน้าต่ายบอกว่ามีตำรวจที่มียศไม่ใช่น้อยๆเลยอยู่ในบ้านก็ถ้าจะแปลก็คือเป็นยศใหญ่นั่นแหละค่ะอยู่ที่บ้านกกอก ขณะนั้นเป็นมีตำรวจเนี่ยเป็นร้อยนายเลยนะ อยู่ที่บ้านกกอกทำไมนางแตงโมไม่ถือจดหมายฉบับนั้นไปหาตำรวจ ตอนนั้นนักข่าวก็มีทุกสำนักเลยมีทุกสื่อทุกแขนงเลยตอนนั้นน่าจะไม่มี YouTube แต่ว่ามีสื่อหลักไปนำเสนอข่าวน้องชมพู่มันก็น่าแปลกตรงนี้แล้วว่าทำไมนางแตงโมไม่ถือกระดาษหรือว่าจดหมายฉบับนั้นไปหาตำรวจ หรือไม่ก็ไปหาผู้สื่อข่าวก็ได้นะต่ายบอกว่าผู้สื่อข่าวเขาอยู่เต็มเต็มเลยเต็มหมู่บ้านเลย ไม่มีอะไรมากแกบอกว่าอยากฝากถามแม่น้องผมผลไม้ ให้คิดสักนิดนะคะก็มาดูอีกนิดนึงในมุมของณแตนะคะเป็นความรู้สึกของคลิปณแตนะคะคลิปนี้แกก็ตั้งหัวข้อคลิปว่า ฟ้องมาฟ้องกลับ ใจความสำคัญมันก็คือณแตแกบอกว่าแต่ก่อนแกอยู่ฝั่งผู้สูญเสียก็อยู่จนพอเขาเริ่มเริ่ม เริ่มโอเคแล้วอะ เริ่มเริ่มมีทางทาง ที่ชัดเจนในการทำมาหากินแล้วณแตแกก็เลย ถอยออกมานะคะเมื่อเมื่อถึงจุดหนึ่งณแตบอกว่าผมก็ต้องฟ้องกลับ เพราะว่าช่วงหลังๆมานี่จะมีกลุ่มคนมาหาเรื่องแกแกบอกว่าอยู่ฝั่งไหนแกก็โดนด่านะคะช่วงนี้ณแตบอกว่าผมก็เพิ่งจะเข้าใจว่าระบบด่าคนเนี่ยมันได้เงิน เพราะฉะนั้นณแตย้ำอีกตรงนี้นะคะว่าจัดมาฟ้องมาฟ้องกลับนะคะ แล้วก็แกทิ้งท้ายคำนี้นะคะเพื่อนรู้ว่าคนฟังก็คงจะ ฟังแล้ว มันก็เจ็บลึกนะคะเพื่อนแต่ว่าในเมื่อความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นในครอบครัวของพี่น้องเขาเขาก็ต้องพูดออกมานะแต่พูดว่าลองทำกูดิฟ้องมาฟ้องกลับนั่นเองค่ะ และในช่วงท้ายๆคลิปที่สี่ก็จะนำนะคะความเห็นของทางเหล่าประชาชนที่ติดตามข่าวสารนี้อยู่มีหลายบทมีหลายคอมเมนต์ที่นะคะกรีดหัวใจเหลือเกินอยากจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเป็นความรู้สึกที่เขาตามติดข่าวสารนี้มาเป็นปีๆแล้วนะคะมาดูประชาชนคนแรกนะคะหลังจากที่ณแตโพสต์ขึ้นมาว่าฟ้องมาฟ้องกลับเขาก็แสดงความเห็นกันบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะพี่น้องกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจุกค่ะแต่ต้องยืนอยู่บนความจริงดีที่สุดค่ะผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูกนะคะรู้อย่างเดียวว่าป้าแตนไม่เคยด่าน้องแล้วก็ไม่เคยฟ้องน้องขนาดป้าแตนนี่แกโดนมาเยอะยังช่วยให้น้องมีรายได้ช่วยดันน้องนี่คือสิ่งที่ป้าแตนทำแม้ว่าทุกคนจะเคยใจดำกับป้าก็ตาม ผิดกับอีกคนอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองเพื่อนๆตอนที่ณแตอยู่ฝั่งโน้นมันมีคนสร้างเรื่องผิดๆหมอผีให้ เอฟ ซี ลุงกับป้าเข้าใจณแตผิดแต่ว่าลุงกับป้าเนี่ยจะเตือน เอฟ ซี ตลอดว่าอย่าว่าน้องๆพ่อแม่ป้าแตนเลยนะคะทุกคนเข้าใจผิดเฉยๆนะฟ้องมาฟ้องกลับสนับสนุนเพราะว่าทุกครั้งเห็นณแตนะคะ ก็ยอมยอมมาตลอดนะคะมีแต่ผู้สูญเสียนะคะมีแต่ผู้สูญเสียผู้เสียศูนย์เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปบอกให้ลูกชายสุดที่รักออกมาด่าคนในครอบครัวพอโดนด่าคืนก็จะฟ้องเกิดมาก็เพิ่งเคยเจอเคยเห็นพี่ใจยักษ์ใจมารแบบนี้เหมือนน้าต่ายพูดว่าผู้เสียศูนย์ชอบชอบ เว้าพื้นลับหลัง นะเว้าพื้นคือการนินทานั่นเองค่ะนะคะก็ก็ อยู่ฝั่งไหนก็โดนด่างั้นน้าแต่ต้องเลือกอยู่ข้างไหนก็ได้เขาว่าอย่างนี้นะคะที่เขาไม่ได้ทำผิดให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยดีไหมคะ ฟ้องมาฟ้องกลับเป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะณแต่นะคะณแต่คะพี่ว่านะพี่สาวณแต่อย่าว่าเลยค่ะว่าเขาจะมารักพี่รักน้องเหมือนเดิมแม้แต่พ่อกับแม่เขาก็ยังมองไม่เห็นเลยถ้าเขายังมีพ่อกับแม่ในหัวใจเขาต้องเข้ามาปรึกษาหารือหรือว่าจะเอายังไงต่อไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลยแบบนี้นะปล่อยให้เขามาว่าพ่อแม่พี่น้องตัวเองคิดค่ะคิดนะคะเป็นกำลังใจให้ณแต่เสมอนะคะก็อยากให้ณแต่บอกว่าตอบโต้บ้างเพราะว่าโดนมาเยอะแล้วนะคะจริงอย่างที่ณแต่พูดเลยพี่เข้าใจนานๆนานแล้วว่าณแต่โดนทั้งขึ้นและทั้งล่องอดทนเนาะสวรรค์มีตาตอนนี้ก็มี เอฟ ซี เข้าใจเยอะแล้วนะคะณแต่พูดความจริงไม่ต้องสนใจฟ้องมาฟ้องกลับไม่โกง คือมีเรื่องในครอบครัวทุกคนในครอบครัวพี่น้องก็ต้องเปิดใจพูดคุยกันเหมือนที่ตาชาญพูดอย่าให้คนนอกมาด่ามาประณามครอบครัว ซึ่งผิดหลักความถูกต้องให้กำลังใจณแต่และครอบครัวอยู่บนพื้นหลักความถูกต้องขอชื่นชมค่ะ ชอบณแต่ จัดมาใครฟ้องกูกูฟ้องกลับมันต้องแบบนี้อย่ายอมให้ใครมาทำร้ายเราข้างเดียวเป็นกำลังใจให้นะคะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะสู้ๆนะแต่เป็นกำลังใจให้นะคะถ้าโดนรังแกมากๆก็เอามันซะบ้างไม่มีใครว่านะแต่หรอก นะแต่อยู่กับตากับยายปกป้องตายายถูกต้องเลยนะคะ อยู่เป็นขวัญกำลังใจให้ตากับยายอย่าว่าอย่างไรนะคะก็วันหนึ่งถึงจุดทุกอย่างจะเปิดเผยออกมานะคะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ มาดูความคิดเห็นของประชาชนหลังจากที่น้าต่ายมีการโพสต์ไปนะคะก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นใจ หนึ่งพันห้าร้อย ความเมนต์เลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ความคิดเห็นเลยท่านแรกบอกว่าเก็บคลิปไว้เลยครับเอาไว้ป้องกันตัวเองนะวงเล็บหากไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้นะท่านเอาไว้บอกว่าเอาความถูกและทนุถนอมพ่อแม่เราท่านอยู่กับเราอีกไม่นานเหมือนเจ๊ตอนนี้พ่อแม่อยู่สวรรค์หมดแล้วคนที่ทำร้ายใจพ่อแม่ท่านไม่อยู่แล้วคุณจะเสียใจเวลาท่านอยู่คุณไม่ตอบแทนพระคุณน้าต่ายสู้ๆนะคะ ความจริงคือความจริงค่ะชอบน้าต่ายที่ยกประเด็นก้านมะยมมาพูดเขาจะเอาลงเย็นให้น้าต่ายก็เหมือนข่มขู่น้าต่ายนะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายสักวันคงถูกเปิดเผยค่ะเป็นกำลังใจให้น้าต่ายนะ น้าต่ายพูดถูกทุกเรื่องค่ะมีข้อพิรุธมากมายเขาไม่สงสัยโดยเฉพาะแตงโมยิ่งมีเงื่อนงำเห็นเห็นมีการบอกให้คนอื่นโกหกว่าเห็นแมคโครเหมือนตัวเองดันพลาดชี้เห็นคนละจุดอ้างข้างๆคูๆน้ำพัดลอยย้ายที่ ที่สุดอีกคนก็เลยสารภาพไม่ได้เห็นแตงโมบอกให้พูดพูดไปเหอะแล้วบอกมีจดหมายขู่ แต่มีคนมากระซิบให้ระวังตัวก็เลยกลัวเผาจดหมายทิ้งมีพิรุธเงื่อนงำชัดๆกลับปล่อยผ่านงงหนักมากพี่ติดตามเรื่องมาตลอดค่ะ น้าต่ายไม่ต้องกังวลใจนะครับมี เอฟ ซี หลายหมื่นคนยืนอยู่เคียงข้างน้าต่าย นิ้วไหนตัดได้ก็ตัดไปคำพูดของเขาไม่มีคำว่าพี่น้องแล้วขอเป็นกำลังใจให้น้าต่ายและครอบครัวหลาโพเดอร์เป็นกำลังใจให้น้าต่ายพูดออกมาเลยความจริงไม่ต้องกลัวใครจะฟ้องเราเพราะพูดความจริง ไปคุยกันที่ศาลสิ่งที่ดีที่สุดคือใครทำให้ศาลตัดสิน ตอนสู้กันไม่ต้องคิดว่าเป็นญาติเอาให้ถึงที่สุด นี่สุดละครใจร้ายใจดำจริงๆสู้ๆน้าต่ายน้าแต่ น้าต่ายเป็นคนตรงรักพี่น้องฉลาดพูดฉะฉานลงบันทึกประจำวันได้ค่ะเป็นการขู่ให้ไม่มีความปลอดภัยในชีวิต เขาอยากได้คะแนนสงสารแต่มันย้อนสอนค่ะเพราะว่ากรรมกำลังทำงานตะกั่วกับทองอันไหนจะทนร้อนใครพูดจริงหรือสร้างเรื่องสังคมดูออกค่ะอีกหน่อยเขาจะไม่มีที่ยืน ตอนนี้นางดูกร่างมากข่มขู่เขาไปทั่วคิดว่ามีพี่ทัดเน่าคอยช่วยมั้ง น้าต่ายจัดให้หมด ที่มีผลไปทางบวกกับคดีไม่ต้องกลัวค่ะมีทีมทนายสี่คนไม่ทิ้งน้าต่ายหรอกค่ะ คนอื่นพูดอะไรเชื่อหมดแต่พี่น้องพ่อแม่ไม่ฟังเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ยแปลกมากเลยน้าต่ายสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ค่ะ จังเพิ่นได้มาอยู่ร่วมงานกันล่ะจ้านิสัยเหมือนกัน แม่สอเสือกับจุดๆๆฟ้องอย่างเดียวบ่เบิงเจ้าของเว้าหยังแน่สู้ๆค่ะน้าต่ายนะคะเป็นกำลังใจให้น้าต่ายสู้ๆรักน้าต่ายยืนอยู่ในความถูกต้องสู้ต่อไปนะคะชอบน้าต่ายที่พูดตรงๆเข้าใจความรู้สึกน้าต่ายค่ะเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ความดีถูกต้องปกป้องน้าต่ายและครอบครัวกุญแจดอกสำคัญเริ่มจำรหัส กลับมาไขกล่องปริศนาแล้วค่ะน้าต่ายความจริงเป็นสิ่งไม่ตายคนที่จะตายทั้งเป็นคือคนที่ไม่พูดความจริงนั่นเองนะคะ ความจริงกับความถูกต้องย่อมเป็นสิ่งที่แท้จริงเสมอขอให้น้าต่ายและทุกคน คิดดีพูดดีนะคะจงยืนอยู่บนหลักความถูกต้องอย่าตามใจคนที่กระทำผิดจะกลายเป็นความเคยชินได้ถ้าเราปกป้องคนผิดมันก็ไม่ต่างอะไรกับการทำผิดเสียเองโอ้คนนี้พูดดีมากเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้าต่ายแล้วก็ครอบครัวนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้าต่ายน้าแต่ลุงพลป้าแตนนะคะแล้วก็ทางฝั่งแม่น้องชมพู่ด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะเรายังไม่รู้ว่าท้ายสุดแล้วนะการตัดสินของศาลจะมาเป็นอย่างไรในตอนท้ายแต่ว่าก็หวังว่านะคะจะไม่มีแพะในคดีนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นคนทำให้น้องชมพู่นะมี เสียชีวิตขอให้คนนั้นได้รับกรรมตามที่ เอฟ ซี เขาคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะวันนี้เจสซี่ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะท่านเมื่อเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่อง MUDA KLAIBAAN เจเสียงฟูก็จะมาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกคดีน้องชมพู่ข่าวลุงพลป้าแตนและก็คดีรอบๆนะคะในเนี่ยครอบครัวของเขาเหล่านี้ก็จะมีเรื่องของคดีความเพิ่มเติมเข้ามาในแต่ละวันเป็นกำลังใจให้ทุกคนเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ